ฉันอยากให้เธอได้ฟังเสียงคนนี้
ใครอ่ะ สุขใจเพราะรักของสองเราในวันนี้ เป็นรักยืนต้นที่สวยงามให้ร่มเงา
น้ำทิพย์ไปกินข้าวได้แล้วตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ฉันไม่กินอ่ะเดี๋ยวพุงยื่นเราไม่สวยงั้นขอเป็นน้ำเปล่าธรรมดาแล้วกัน
ได้จ้ะเดี๋ยวฉันเอาให้นะ
ต้นรักล้มลุกที่คุกคาน
เขาว่ากันว่าชนะมาหลายเวทีแล้วอะเป็นตัวเก่งของเวทีนี้ด้วยนะ
สำหรับตอนนี้นะคะเราจะไปพบกับฉันทนาท่านต่อไปซึ่งพร้อมอยู่แล้วนั่นก็คือฉันทนาน้ำทิพย์ค่ะ
ได้เลย ผ่านมาหลายคนละไม่น่ากลัวพูดเลย
ใช่ งานนี้พวกเราอ่ะมีลุ้นสุดๆ
มันแน่อยู่แล้ว
ประมาทไม่ได้นะคนต่อไปอะน้ำทิพย์
เคยผ่านความรัก ชั่วคราวในวันวาน ดอกเบ่งบานงดงามในชั่วคืน ดังไม้ล้มลุกต้นหนึ่ง ไม่นานก็เหี่ยวเฉา โอ้รักเราให้กลิ่นหอมแค่เพียงข้ามวัน
พลังเสียงวะนั่นน่ะ ลูกคอ 7-8 ชั้นเลยอะ
เมื่อพบเธอ ไม่เหมือนก่อน ผ่านวันแรมร้อนจนข้ามเดือนนับเป็นปี
คู่แข่งคนนี้น่ากลัวมากเลยอะ
เฝ้ามองความรัก
เดี๋ยวลูกช้าง จะไปกวาดถูหมด1 ปีเลย
จนแน่ใจ หมดคำถามจึงบอกไปว่าใจรัก เธอ สุขใจเพราะรักของสองเรา ในวันนี้ เป็นรักยืนต้นที่สวยงามให้ร่มเงา ดังรากกลางใจ ของสองเราแผ่การใบร่มเย็นทั่วใจ บังแดดฝนเป็นที่พักให้ใจ สองใจ ต้นรักล้มลุก ที่คุกคานในวันก่อน สากคงเปียกปอนสลายไป ตามเวลา แต่รักวันนี้ที่เรามี มันคงไม่เสื่อมคลายยืนต้นภายในใจสองเราตลอดไป
เอ้า
เฮ้ย พี่เปล่าแช่งนะ
ฉันทนาน้ำทิพย์เป็นอะไรคะเนี่ย
น้ำทิพย์เป็นลมอะค่ะสงสัยไม่ได้ทานข้าวมา
เอ้า
พาไปปฐมพยาบาลด่วนเลยนะแล้วหาข้าวให้กินด้วย
เอาสตาฟมาช่วยกันค่ะมาช่วยกันเร็ว เอาค่อยๆยกค่อยๆยก เอาอย่างนี้นะคะฉันทนาน้ำทิพย์เนี่ยร้องเพลงไม่จบเป็นลมไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าต้องโมฆะนะคะ